ထိုင်းအကြိုက်ပဲခပ်ပြရတယ်ဟုတ်တယ်ညီလေးထိုင်းအကြိုက်ပဲ ခပ်ပြရ
ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC แฟนเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ทุกๆท่านนะครับ
ကကြီး ပဲ မှန်လာ ပြီ အပွဲ ပြီးပဲရိုက် တယ်
วันนี้ก็สัญจรมาที่สนามย่านสมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ ตลาดยิ่งเจริญนะครับ มาชมตะกร้อนัดสัญจรนะครับ ระหว่าง ทีมงานของสวนเบญนะครับ น้องเมฆกับน้องปอนสวนเบญเจอกับ
ကိုကစား စားပဲ အပွဲလေး ပါဟုတ် တယ်ညီလေး
เมียนมาเดินสายนะครับพม่าโกะกับอาตู
မာလာ ပြီ ကပလူ
นะครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ
လာ ပြီ
เกมอยู่ที่
ပါ ဗျာကပလူရောရဲ့ လုံး ထိုင်းမိ ပါတမကတော့ 1 လက်ပါ
15 แต้มนะครับชิงรางวัลไปกับอยู่ที่ 20,000 บาทสำหรับตะกร้อคนนี้นะครับ
ကဲထိုင်း ကတမတ်တက် သွားပါတယ်
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ
ကဲမကတော့1လက် ဖြစ်သွားပါပြီ
FC ทุกท่านนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ
ကဲကျွန်တော် လိုက်လေးကြည့်ရတော့အဆင်ပြေ လားဗျာကြည့်ကြည့်နဲ့ဒီမှာလည်း လေး
ไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ
ကဲမထိုင်းတမတ်တက်သွားတယ် မကတော့ 1လက်ပါ
สกอร์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 0-0 นะครับเกมเสิร์ฟของเมฆกาฬสินธุ์นะครับ
ထိုင်း စာပဲထိုး လာပြီ မာ
ก็ถือว่ามีลูกเสิร์ฟหลังเท้าดีอีกคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านของ
ကပလူ ပဲ ကပလူ ကိုတင်ကိ ု ပုတ် တယ် ကောင်းပါတယ် ဗျာ
เมฆกาฬสินธุ์นะครับ
ကောင်းတဲ့ဘယ်လေးတဲ့ပဲဘယ်ချိန်လဲ
สำหรับตัวทำนะครับทางด้านของปอนสวนเบนกับเมฆกาฬสินธุ์เตะเต็มรอบครบเครื่องทำได้ทั้งสองหน้านะครับสำหรับทางด้านของปอนกับเมฆนะครับ
ကဲ ကောင်း တင်ဘယ် လေးဦးလေး တဲ့ပွဲ အထိုင်း ပွဲတွေပြီးတော့မှဖြစ် မယ် ကမူလီနဲ့33 ပွဲရ ညီလေး အားပေး အားပေး ချစ်လာအားပေး တယ်ဗျာ ထိုင်းနိုင်အတူရ
ส่วนฝั่งเมียนมานะครับทางด้านของพม่าโกกับอาตูนะครับลูกเข้าทำหลักๆ
ကဲ မကတော့ လောက်ဝမ်းပါ ပဲ
ก็คือลูกฝ่าเท้านะครับ ฝั่งโน้นนะครับ
ရိုက်တယ် ကောင်း ပါတယ် ဗျာ
ตัวยกหลักฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นทางด้านของพม่าโกยกให้นะครับ
ဘယ်ကလူ ကတကယ်ကောင်း ပါတယ် ဒီ ချမ်းလေးက
เพราะว่าพม่าโกนี่ถนัด
ကဲစာပေချင်း ပါ မကတော့ ဝမ်း လက်ပါ
ตัวยกอาชีพอยู่แล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ตัวยกหลักก็น่าจะเป็นทางด้านของปวนสวนเบนป้อนลูกให้เมฆกาฬสินธุ์เป็นตัวทำหลักนะครับ
အားလုံး ပဲပေး တက်ကတော့ ဘိုးကြီး ပါပဲ တည်တယ်ကို ရဟုတ်ကဲ့ပါ ညီလေးတင် ရင်ပြီးတော့ ကျေးဇူးပါညီလေးရေကဲမကတော့ဝမ်းလက်ပါထိုင်းစားပေထိုးပါပဲ
แต้มนะครับ 0-0 นะครับ เกมเสิร์ฟของเมฆกาฬสินธุ์
ကကြီး လည်းပဲ
อัดหลังเท้าไปนะครับ หาโกะ
ကကြီးတာလေးမာလာပြီးတယောက်နဲ့ပုတ် တယ်
ลากมากระทืบยอดโอ้โหทำได้ดีนะครับ
လုံးနေရတကယ်ကောင်း
ถ้าเปิดไม่ออกนี่ก็ต้องพึ่งความสามารถเฉพาะตัวแล้วนะครับสำหรับพม่าโกะคนนี้นะครับ
စာပေချင်းပါ မကတော့ လက်ဝမ်းပါပဲ ကဲမကတော့ လက်ဝမ်းပါ
แต้มนะครับ 0-0 นะครับ เกมเสิร์ฟของฝั่งทางโกะนะครับ ยัดมาหาปอนรับ 1-2 ไป
ကဲပဲ မာလာ ပြီ ရှမ်းလေး ပဲရိုက် တယ် ကကြီး မိလာပြီ
เมฆกาฬสินธุ์เตะสัตว์ยาวติดเกี่ยวโกะรับได้แล้วก็กระทืบเรียบร้อยนะครับ สกอร์แรกมาแล้วนะครับ
ကဲ
ทางทีมงานของฝั่งเมียนมาขยับขึ้นนำนะครับ
သွားပါဗျာကဲပွဲ ကတော့ တကယ်ကြည့်လုံးကောင်းပါပြီ
1-0 นะครับ 1-0
နေမထောက်
อ่ะ1เท่าแล้วนะครับ ขออภัย FC นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 1-1 นะครับ
မကတော့ဝမ်းအော်ပါ
one all นะครับ1เท่านะครับ เกมเสิร์ฟของฝั่งเมียนมานะครับพม่าโกะยัดมาหาบอลรับไหลโยงไปสวยงามนะครับ
ရပြီပြီ အပွဲ ပဲ ရှမ်း ပဲ ကောင်း ပါတယ်ဗျာ
ลูกเข้าทำนี่ทางด้านของเมฆกาฬสินธุ์นี่เตะดีนะครับเตะ
ကဲမကတော့ ဝမ်းအော်ပါ
สวยงามถือว่าเป็นตะกร้อดาวรุ่งนะครับ มาริมทีมกับฝั่งทางสวนเบนนะครับ ก็ได้ตัวปั้มดีๆนะครับสำหรับสวนเบนนะครับ เดินสายแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้ทีมงานสวนเบนเนี่ย
ကဲမကတော့ဝမ်းအော်ပါ
หาเหลี่ยมปะทะนะครับ ต้องสู้กับเมียนมาแล้วนะครับ
ပြပဲလေး ဒီဘက်က
แต่นะครับ 1-1 นะครับ
နောက်ဒီနှစ်ယောက်ပြီးနောက်တစ်ယောက်မှာအထက်လေးဝင်ပါပါသုံးသုံးပါ
เมฆนะครับ อาจไปหาก็เอาเปิดลูดเรียบร้อยนะครับ เป็นฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ
ထိုင်း ရဆောင်တလုံးပေါက်သွားတော့အမကတော့ 2 1 ပါ
พลิกขึ้นนำเป็น 2-1 แต้มนะครับ
ကဲထိုင်းစားပစ်ထိုးပါ
แต้มนะครับ2-1นะครับ 2-1 ผ่านยอดโอ้โหยอดดีตักหลังเท้าไปไหนโกยกห่างนะครับลูกนี้ต้องแก้ของมาตาก็ลูกนี้ลงนะครับโอ้ยทางด้านของเมฆกาฬสินธุ์ทำส้มหล่นนะครับเซกเช่นพลาดนะครับมาง่ายๆนะครับจังหวะนี้ แค่ของข้ามมานะครับ แต่ว่าเมฆกาฬสินธุ์นี่ไม่รับนะครับไม่เล่นลูกนะครับ เสียโอกาสไปเลยนะครับโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับ แต้ม1-2 1 2
ကဲကကြီးစာပဲထိုးလာပြီ
ตัดยอดโอ้โหยอดดีนะฮะปอนสนเบนรับ1-2เมฆกาฬสินธุ์ได้ไหมได้นะครับ ยกชูดไว้นะครับชูให้สูงไว้เพื่อให้เมฆกาฬสินธุ์นี้
ကောင်းပါလားဗျာ ဒီတိုင်း
มีจังหวะเทคตัวเข้าทำนะครับ แต้มนะครับ2-1 2-1
2-1ပါ
ปลายหาโกเอาเปิดฉลับหลังหงายเลข4เข้ามาต้องแก้นะครับมาโอกาสทำแต้มของฝั่งไทยแลนด์ปอนลำเลียงไปเมฆทีบเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ ขยับนำเป็น3-1ในช่วงต้นเกมนะครับ สวัสดีครับเชียนเต้ยนะครับเซียนเต้ยเต้ยไม่เห็นนะครับวันนี้เต้ยไม่มา สวัสดีทางด้านของชาตรีเทพรักษ์นะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณแบ็คคันเตอร์นะครับเตะกันกี่บาทครับนะครับชิงอยู่ที่ 20K นะครับ เกาหลีชัดเจนครับนะครับคุณไอซ์จิรายุทธนะครับเข้ามารับชมแจ้งความชัดเจนมาจากเกาหลีครับผมขอบคุณนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ สวัสดีทางด้านของพี่กายนะครับลิขิตฟ้าหรือจะสู้มนัตนนะครับเข้ามารับชมสวัสดีครับ พิชิตสนามที่ไหนครับเป็นสนามตลาดยิ่งเจริญอยู่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
တော့ကိုမင်္ဂလာပါညီလေးစောဖို့ကိုရေမင်္ဂလာပါဗျာမင်္ဂလာပါမင်းသား ကြီးပွဲတော့မရှိဘူးလားမ သိပါဘူးမင်းသားကြီးပွဲမရှိဘူးလားညီလေးမင်းသားကြီးပွဲမရှိပါဘူးဗျာဒီနေ့
แต้มนะครับ 3-1นะครับ ช่องกลางเรียบร้อยนะครับจี้ซ้ายของชิตูนะครับชิตูหรืออัตตูนะครับ
စာပဲတလုံး
ลาบไม่อยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ ขยับขึ้นนำเป็น4-1แล้วนะครับ หนาวครับทางนั้น อากาศกำลังเย็นสบายนะครับก็หนาวนิดๆนะครับ แต้มนะครับ4-1นะครับ 4-1
ကကြီးတို့ကပေါတူလေဗျာဟုတ်တယ် ညီလေး ကကြီးတို့ ပေါတူ
โอ้โหจี้ไปหาตัวอีกแล้วนะครับไหลมา เอ้าโดนหัวกระชอกได้ไหมแม่กระสินซันแบ็กเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็น5-1นะครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับชนต่อนะครับ ถีบมาโดนหัวเฉยเลยนะครับแล้วก็ปอนนี่ก็สามารถยกให้เมฆนะครับเตะไม่ถนัดนะครับเหลี่ยมซันแบ็กแต่ก็ยังทำได้ดีนะครับ
ရပါညီလေးရှယ်ပါရှယ်
เป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับแต้มนะครับ
ကဲထိုင်းစာပဲထိုး ပါပြီ
5-1นะครับ 5-1หลังเท้าช่องกลางนะครับ
လာလာပြီ
ชิตูไล่มาปาดมาเกี่ยวลั่นโอ้ยไม่ทันนิดเดียวนะครับเข้าหน้าซ้ายปอนสนเมนนะครับ
1-5ပါကကြီးရတာဖနာချက်ပ တွေ့ပါလားဗျာပွဲတော့ခက်ကြီးကိုလိုက်
ใสมากครับแผนนี้นะครับสวัสดีคุณไอซ์จิรายุทธนะครับเข้ามารับชมนะครับ มีอยู่2เหลี่ยมนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี 3-3 กับ 2-2 นะครับเหลี่ยมแรกนี่จะ 2-2 ก่อนนะครับอ้าวลั่นเหมือนกันปอนสวนเบนนะครับรับหลังเท้ากระชอกนะครับฝั่งเมียนมาได้แต้มนะครับ ขยับมาเป็น2-5 นะครับ
ပွဲကောင်းပဲလား
True Five
ပွဲကောင်းပါလားညီလေး
มาหาเมฆบ้างเอ้าเมฆก็ลั่นโอ้โหได้อีก1แต้มนะครับ ไล่มาง่ายๆนะครับ2แต้มติดนะครับขยับไล่มาเป็น3-5 3-5 แล้วนะครับ โอ้บทจะหลุดก็หลุดง่ายเกินไปนะครับ
မကတီးဖိုင်ပါ
3-5 นะครับ จี้มาหาทางด้านของปอนรับ 1-2 ไป เอาละฮะล็อกได้นะครับ โอ้โห2แต้มรวดนะครับ จี้ปอนก็หลุดจี้เมฆก็ลั่นนะครับ
ကတကြီးနဲ့
เขาใช้อะไรทำเส้นครับ
ကတကြီးနဲ့ကကြီးတို့ကကြီး
พิชิต
လွယ်ပါဦးဒီ
น่าจะเป็นไม้ไผ่หรือเปล่านะครับ
ကဲ
แต้มนะครับ
ဖိုင်တတိပါထိုင်းကငါမမြန်မာ3
5-3 3-5 ไปหาชิตู
မေချတူ
เปิดหัวรับไหลมาทีบ สกิดเบาๆนะครับโดนนิดเดียวนะครับ
မကတီးဖိုင်ပါ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
3မထိုင်းက9ပါဗျာကကြီးကနောက်စီစားပြီးတော့
วันนี้ก็ทีมงานของฝั่งเมียนมาสมุทรสาครนี่มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นถิ่นเหย้าของฝั่งเมียนมาเขาเลยนะครับทำงานอยู่สมุทรสาครนี้เยอะทีเดียวนะครับแต่นะครับ 3-5 นะครับไล่นาซ้ายเมฆปอนโรยสวยไม่เหลือนะครับ
လိုရလေပေါ်မှာလွင့်လာ
เก่งบอลมาไหม
ဖိုင်တတိပါ
เก่งบอลไม่มานะครับเก่งบอลไม่ได้มาเตะนะครับ สวัสดีคุณ ประจักษ์นะครับคุณเพชรทิพย์โสดด้วยนะครับก็มารับชมใหม่นะครับ
ရှားငါမမြန်မာ
แต่นะครับ5-3นะครับ 5-3
စာပေထိုးလာပြီ
กี่ไปชิโตเปิดหัวไหลมาสวยงามนะครับทีบตีเกี่ยวเมฆเฉยนะฮะไหลไปปอนสนเบนมีหน้าที่ทำแต้มนะครับ ขยับไปเป็น6-3นะครับ 6-3 นะครับ นี่นะฮะนานๆนะครับจะมีโอกาสขึ้นทำสำหรับปอนสนเบน เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีได้ทุกคนนะครับปอนสนเบนนี่จะมีหน้าที่ ยกหลักนะครับ แต่บางจังหวะนี่ก็ต้องเข้าทำนะครับเพราะว่าทางด้านของเมฆกาฬสินธุ์อยู่ไกลนะครับ แต้มเท่าไหร่ครับแต้มอยู่ที่6-3นะครับฝั่งไทยแลนด์ขึ้นนำนะครับ
ကဲမကတော့
เป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ6-3 6-3 เมฆนะครับอัดหลังเท้าไปหาโก ปาดยอดเอาละฮะมองเห็นลากไหลเข้าไปเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับหนีไปเป็น7-3นะครับทำเบานะครับปอนนี่เล็งแล้วนะครับจังหวะเกมหยอด แล้วก็ รายละเอียดเกมยกด้วยนะครับเมฆกดไม่เหลือนะครับ
ကောင်းပါလားဗျာဒီ
แต้มนะครับ
ကဲထိုင်းစာပဲထုံးပါ
7-4นะครับ
70
7-3นะครับ7-3ไปหาโกเปิดอัดตู้ไหลมาไกลปาดแป๊กออกหลังเยอะนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งไทยแลนด์นะครับ ขยับขึ้นนำเป็น8-3แต้มนะครับ 8-3ห่าง5แต้มเลยนะครับ ฝั่งเมียนมาเขาจะเปลี่ยนแดนไหมนะครับ ลุ้นนะฮะว่าจะเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าเกาหัวยอก
ကဲမကတော့15
ๆไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนนะครับฝั่งเมียนมาเขาขออยู่ฝั่งเดิมนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เปิดการแจ้งเตือนไว้เลยเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ
မာချိုင်
ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมก็คือช่อง YouTube นะครับ ช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ
ဝက်ခင်လိုင်ဖုန်း
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ครับผมนะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ พุทธศักราชใหม่แล้วนะครับสัญจรมาที่สมุทรสาครวันนี้นะครับ แต้มนะครับ8-3 8-3เกมเสิร์ฟของเมฆกาฬสินธุ์อัดเต็มข้อลงหัวมุมเป็นแต้มนะครับเสิร์ฟ ace นะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับทิ้งไปเป็น9-3เลยนะครับ
ကဲမ
สวัสดีพี่ยงนาโพนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับ หลายๆท่านนะครับ แต้มนะครับ9-3 9-3 ฝันยอดนะครับลูกนี้ง่ายนะครับซิตูนะครับไหลมา
ညီလေး
ทีมหายนะครับ
ဒါကတော့မျိုးစုနောက်ထပ်တစ်ယောက်ပါညီလေး
ก็ชิงอาวุธเกมเสิร์ฟกันนะครับ
ရောင်းရရှိစီ
เมฆกาฬสินธุ์นี่ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟหลังเท้า
ပိုင်ရှင် မဲ့အသေး
ฝั่งโกนี่ก็มีลูกถีบแล้วก็ลูกเสิร์ฟ top ลูกเสิร์ฟหลังเท้าหลากหลายเหมือนกันนะครับเอาละฮะเล็งเหมือนจะเสิร์ฟถีบนะครับ อ้าวถีบมาแล้วหาปอนเรียบร้อยยัดตัวนะครับเป็นแต้มนะครับ ขยับมาเป็น4-9นะครับ เกมเสิร์ฟนี่หลากหลายนะครับสำหรับทางด้านของฝั่งเมียนมานะครับ แต้มนะครับ4-9นะครับ
ကပလူစာပေပါနောက်ဒီပါပါထိုးရပါ
เอาละฮะถีบมาหาเมฆนะครับเปิดไม่ค่อยดีเอาไหลไปไหนโอ้โหยังทันนะครับ โอ้จังหวะนี้ทางด้านของเมฆกาฬสินธุ์นี่ ไหลไปโน่นนะครับเกือบถึงกรรมการเลยนะครับแต่ก็ยังคล่องตัวนะครับกำลังยังเหลือเยอะนะครับ
မီးကြအောင်
เป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ
ကဲမကတော့
9-4 นะครับ ตัดหยอดไปนะครับหาชิตูเปิดหัวไหลลำเลียงมาทีบหายนะครับ ไปลาวอีกไหมพี่เชียร์55หยอกๆครับก็ ถ้ามีเหลี่ยมใสนะครับไปนะครับก็ขอมาจำหน่อย ก็แล้วกันนะครับแต้มนะครับ4-9ช่องกลางมา ปอนสนเบนไหลไปไกลนิดนึงตาม เตะลูกนี้ ตาก็ไม่ข้ามนะครับโดนเน็ต ทัดลงข้างล่างนะครับ เป็นแต้มของฝั่งเมียนมานะครับขยับมาเป็น5-9นะครับ ยกไกลนะครับจังหวะนี้ แต้มนะครับ5-9 5-9 เอาละฮะจี้เมฆแล้วนะครับปอนยกไปทีบยังทันนะครับจังหวะนี้ สวัสดีพี่บังสุรินทร์นะครับเข้ามารับชมใหม่สวัสดีน้องคิวสวนราชด้วยนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับ สวัสดีทางด้านของป๋าวอนนะครับคุณถาวรชินหงษ์นะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณฤทธิชัยศรีแก้วด้วยนะครับ สวัสดีครับจานมากิจยัง
အားလုံးပဲမင်္ဂလာ
ซอยตั้มนะครับนะครับ <laughs> ครับผมนะ โอ้นะก็
ချစ်သူပဲမချစ်သူမာလာပြီ
ทำงานอยู่กรุงเทพดีกว่านะครับไปกรีดยางเนี่ย กรีดยางก็ขึ้นอยู่กับช่วงนะครับบางช่วงก็เป็นราคาบางช่วงก็ ไม่เป็นราคานะครับ เป็นฝั่งทางเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับน่าจะทีบอีกแล้วนะครับเกมเสิร์ฟยืนจังก้านะครับเหมือนโรนัลโดเลยนะครับ
ဟုတ်တယ်ညီလေး
มานะฮะจี้หาปอน ยกไป ทีบคืนเอ้าโดนเกี่ยวกับช่องมาเรียบร้อยได้แต้มนะครับ โอ้ทางด้านของฝั่งชิตูนะครับรอดักลูกถีบของเมฆกาฬสินธุ์นะครับ ไล่มาเป็น6-9 3แต้มทันไม่แน่นะครับ
ကဲမကတော့စစ်နိုင်
แต่ก็เกมอยู่ที่15แต้มนะครับ
တက်သွားပါတယ်မကတော့စစ်နိုင်ပါ
แต้มนะครับ6-9
နောက်စာစာပဲထိုးတော့တယ်
จี้มาปอนเปิดไหลไปสวยนะครับเนี่ยต้องกดแล้วนะครับลูกสวยๆนะครับ เล่นลูกทีมในฝั่งเมียนมานี่เขาก็มองเห็นนะครับ เพราะว่าเป็นสไตล์ทีมของเขานะครับเขาจ้องรออยู่แล้วนะครับ
စစ်ရေး
แชร์ไปยังกลุ่มคนเลี้ยงนกเขาให้แล้วครับนะครับคุณหมิงจิวรีครับผมนะครับแชร์ไปไหนก็ได้นะครับ
မကတော့9
ก็ขอบคุณนะครับที่แชร์ให้นะครับ แต้ม9-6นะครับ เกมเสิร์ฟของเมฆ
မာလာပြီ
ไปช่องกลางอ้าวเรียบร้อยโอ้โหกดเข้าช่องกลางลูกมันฮุบลงนะครับ ซิตูนี่จะก้มรับหัวนะครับรับไม่ทันนะครับ หนีออกไปเป็น10-6นะครับ
မြန်မာက6မှာပါဗျ
เป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ10-6นะครับ10 6
ကဲမ ကတော့10မှတ်6မှာပါ
จีหน้าซ้ายโกบังเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โห ขยับไปเป็น11-6แล้วนะครับ เสิร์ฟดีนะครับจี้หน้าซ้ายสุดนะครับเอาไม่อยู่นะครับ
တမန်ဂိမ်းဖြစ်မယ် ရှစ်ပါတော့ကွင်းရှင်း
ชิงเท่าไหร่ครับชิงอยู่ที่ 20K นะครับออปชั่นละ 20K นะครับ
ကဲမကတော့11စစ်ပဲဗျာစက်တမ6
แต้มนะครับ
ထိုင်းရစက်တမမြန်မာ6
11-6 นะครับ
မြန်မာစော်လေးတွေစီတာဗျာအာညီလေးတက်ကို
11-6
စော်လေးတော့တော့မတွေ့ လေ ယောက်ျား လေးပဲတွေ့တယ်
เอาละครับจี้ไปอีกครั้งหนึ่งซิตูไลมา ทีบเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
မကတော့6မှစက်တမပါမြန်မာစော်လေးတွေစီတာဗျာညီလေး လောဆယ်ကိုကြီးတော့မတွေ့ သေးဘူး ညီလေး
สวัสดีพี่จอยวารินนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับ
ညီလေးတက်ကိုရေ
เป็นฝั่งเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่1ช่วงตัวเลยทีเดียวนะครับ
ကဲမကတော့6မှစက်တမပါ
6-11 นะครับ หยอดมาหน้าขวาโอ้ยไงเลข4ลูกนี้หล้นอานะครับโอกาสตั้งลำของฝั่งเมียนมากระทืบเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ
မတမတော့အမကတော့
ขยับมาเป็น7-11 นะครับ
မင်္ဂလာပါညီလေးရဲမင်းအောင်မင်္ဂလာပါဗျာ
7-11 นะครับใครจะเข้าเซเว่นก็มาแล้วนะครับสกอร์นะครับ
တင်ကြသူတို့ခွင်းနေသူတို့
โอ้ฝานมานะครับเมฆได้ไหม เตะไปกระชอกมาโดนหลังเท้ากระชอกเอาปอน หมายเลข4ไหลไปดับ2โอ้โห ปอนนะฮะยังทันนะครับ ลั่นมานะครับวิ่งหงายเลข4ยังนิ่งอยู่นะครับ
မြင်လားတဲ့
เมียนมายังไม่เป็นแต้มนะครับ
ဟုတ်တယ်ညီလေးရေကိုချင်းဖောက်ဖောက်ချင်းတော့ကောင်းပါတယ်သူကပြတွေ့ဦးနော် မြင်လားဗျာတဲ့ကိုတဲ့ကိုချင်းဖောက်ချင်းနေဆို
เป็นฝั่งไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ
ကဲမကတော့စက်တမခုနမပါထိုင်းရစက်တမ မြန်မာ
11-7 นะครับ โอ้เสิร์ฟดีนะครับเมฆไล่เส้นสุดนะครับ หน้าขวานะครับลูกทัดเน็ต สกิดนิดนึงนะครับ หนีออกไปเป็น12-7แล้วนะครับ ทิ้งห่าง5แต้มนะครับ
သူတို့
แต้มนะครับ12-7นะครับ12-7
ကတကယ်အပြင်တိတ်မထွက်ဘူးသူတို့ကိုနေဆိုသူတို့ဟုတ်ကဲ့
โอ้โหช่องกลางหน้าซ้าย
ဒီပဲကို
ได้ไหมไหลมา
တယ်
ยังได้นะครับ เป็นทางด้านของฝั่งเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ จะกลับมาได้ไหมนะครับความห่าง5แต้มนะครับ
ကဲမကတော့ခုနမ
72นะครับถีบมานะครับหาปอน 1-2 เล่นลูกช็อตต่ำ
ပါတယ်ဗျာထိုင်းကလော
ลอยตัวเตะดีนะครับทางด้านของเมฆกาฬสินธุ์นะครับ ปลายเกมแล้วนะครับ
ဗျာဒါတော့
เหลืออีกแค่3แต้มเพื่อเข้าวินนะครับฝั่งไทยแลนด์นะครับ
ကန်းနေရတဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော် live တော့
แต้มนะครับ
ပြန်ပွဲလားတဲ့ပွဲလားကိုတဲ့ပွဲ ပါညီလေးအကိုလည်းရေးတာမှားသွားလားမသိဘူးညီ လေး
12-7 12-7 เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
စာရေးမဝိုင်းလည်း 7တွဲပါပြမမြင်နဲ့အချစ်တော်လေးအချစ်လေးမြင်ပေးပါလို့စာရေးမှားတော့
เป็นฝั่งทางเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ
တည်ပွဲ ပါညီလေးပြန်ပွဲမဟုတ်ပါဘူးဗျာ
พม่านี่เขาก็เตะสนามแห่งนี้เป็นประจำนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ကိုစာရေး ပါ ကဲမကတော့ခုနမစ နမပါ
มีหลายสนามนะครับมา ตลาดยิ่งเจริญนะครับ ทำให้ฝั่งเมียนมาโดยชัวร์ได้แต้มโอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟตัดหยอดเข้าช่องกลางนะครับ
က ကြီးစာပေတလုံးပို့ တလုံးပေါက် သွားပါဗျာ ခုည တယ်မလား ဟုတ်တယ်ညီ လေးခုညပါ
ขยับพร้อมกันแต่ไม่มีใครเอานะครับ ฝั่งเมียนมามาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ကိုနိုင် ထိုင်း ရလားဗျာ ထိုင်းကမရတော့ပါဘူးဗျာ အမကတော့ 12မှ
ขยับมาเป็น 8-12นะครับ
ဟဲ့လို့မြန်မာ ကဘယ်လို လဲ မြန်မာကပ်လူနဲ့မျိုး ချစ်တူပါ
เอก ทเวล ตัดหยอดอีกครั้งหนึ่งเอาเมฆลั่นเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โห เกมหยอดตอนนี้ฝั่งไทยแลนด์นี่มีปัญหาแล้วนะครับ
ကဲ စာပေတလုံး ပေါက်သွားပါ တယ် နှလုံး စတိုက်စာပေပေါက်သွားပါတယ်ဗျာ
เอาไม่อยู่2 เม็ดติดนะครับ
ကတ် ကြီးရတော့ ဒါဖြုတ်ကြည့်နေရနှလုံးစ တိုက်ပေါက်သွား ပါတယ်ဗျာ
ต้องเบรกเกมทันทีนะครับฝั่งเจ๊นางสวนเบนนะครับ
ထိုင်း စစားအောင်
ต้องมา
ကိုအောင်
เบรกเกมเพื่อไม่ให้สกอร์ไหลยาวนะครับ
ထိုင်လို့ရ လားဗျာ ထိုင်လို့ ရပါတယ်ဗျာ ညီလေးကျော်မင်းစန်းရက
เป็นฝั่งทางเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ
ကတိ လုံး ကတိ လို့တောင်းတော့စောင့်ကြည့်တော့ဗျာ
แต้มนะครับ9-12นะครับนายทเวล
ပေးပါ ဟုတ်ကဲ့ပါဗျာ
ตัดขวาโอ้ยเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหเกมเสิร์ฟจังหวะนี้
ကတိစာပြီးလုံးစတိုက်ပေါက်
ไล่หน้าขวานะครับ
ဖြစ်သွားပါပြီဗျာ
ไล่ข้างไม่ถนัดนะครับ
โอเคလိုက်ဘုံကြောင်း ပါညီလေး
มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ10-12แล้วนะครับ2แต้มทันนะครับ
ကိန်းပါဗျာကဲအမကတော့10မှတ်12မှတ်ပါ
แต้มนะครับ10-12 10-12จะยัดเมฆอีกแล้วนะครับ
အမကတော့12မှတ်
สมาธิที่หลุดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์นะครับฝั่งเมียนมาเนี่ยเขาจะได้ใจนะครับ
အခွေမဟုတ်ဘူးနော်ဘောပါတဲ့သူတို့ကမြန်မာတွေလိုက်စားလို့
เป็นฝั่งทางไทยแลนด์ให้เสิร์ฟนะครับ
ခွဲ
12-10 นะครับ twelve ten
ဟုတ်တယ် ညီလေး ကြည်စင်ဖြိုးရေးကောင်းတယ်မြန်မာလိုက်စားတဲ့ပေါ်တော်များနေပြီကောင်းတယ်ဗျာကတ်ကြီးอ่ะ
อัดหลังเท้าไปนะครับซิตูรับไหลมา ปาดมาติดเกี่ยวเมฆ ลากไปหนีบล็อกของไปได้แต้มนะครับ
ကောင်းပါတယ်ဗျာ
หนีไปเป็น
ကတ်ကြီးอ่ะကောင်း
13-10นะครับ
ထိုင်းရဆယ်မိပါကြထိုင်း
โอ้โหถือว่ามีความละเอียดนะครับจังหวะการจบสกอร์ของเมกาลสินธุ์นะครับ
3 မှတ်စ ထိုင်းရ 3 မှတ်မြန်မာ 10မှတ်ဖြစ်
โอกาสมีนี่ทำได้เลยนะครับ เหลือ2แต้มเกมนะครับ คู่นี้เกมอยู่ที่15นะครับ ฝากบอกถึงวัดร่มเกล้านะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อความสำเร็จ <laughs>
ကဲ မကတော့3မှတ်စနော်ပါ
แต้มนะครับ 13-10
ထိုင်းစာပေထိုးမှာပါ
เอาละครับเมฆ ไปชิตูเปิดหัว
ကောင်းတဲ့ ထိုင်ရ တယ်
ไหลมา ลั่นล้นปอน 1-2 ไปเมฆกาฬสินธุ์เรียบร้อยใส่สกอร์นะครับขึ้นแท่นไปแล้วแต้มเดียวเกมนะครับ14-10 แต้มนะครับโอ้โหตอนนี้นะฮะ
မြန်မာ ဟောလေအုံနိုင်ပါ
match point มาแล้วนะครับโอกาสที่จะ
ကျော်မင်းစန်းရေ
ปิดเกมของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ
တလုံးကိန်းပါဗျာမြန်မာလုံး ဟုတ်ကဲ့ပါညီလေးမြန်မာဘောလုံးပါလို့ညီလေး
แต้มนะครับ
မင်္ဂလာပါဗျာ
14-10
ကဲထိုင်တလုံးကိန်းပါ
14-10
ညီလေးကိုလည်းအတိအကျမသိဘူးညီလေးနော်
ไปหาชิตูเอารับลั่นสวนมาปอน 1-2 ไปเมกาลสินเรียบร้อยเกมนะครับ เป็นฝั่งทางไทยแลนด์นะครับทีมงานสวนเบนนะครับเอาชนะ ฝั่งเมียนมาไปได้นะครับโดยสกอร์15-10 แต้มนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับเปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมก็คือช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับก็ขออนุญาตนะครับ จบการบรรยายเกม คู่เหลี่ยมนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมในเหลี่ยมต่อไปนะครับสวัสดีครับ
3-3ပါဒီဘက်က။